แอฟ ทักษอร พิรุธหนัก โพสต์แคปชั่นพร้อมเพลงล่าสุดในไอจีแฟนๆกรี๊ดรอเลย ล่าสุดทางด้านนางเอกสาวตัวแม่แอฟ ทักษอรสอบพิรุธหนักมากโพสต์แคปชั่นพร้อมเพลงล่าสุดในไอจีแฟนๆกรี๊ดรอเลย เรียกได้ว่านอกจากจะโสดแล้วก็ยังสวยขึ้นทุกวันสำหรับแอฟ ทักษอร ภักดิ์สุขเจริญที่ต้องบอกเลยว่าโสดมานานหลายปี แฟนๆก็ลุ้นอยากให้แม่ได้มีรักครั้งใหม่เร็วๆ โดยเฉพาะทางด้านลูกสาวอย่างน้องปีใหม่ที่คอยเชียร์คุณแม่อยู่ตลอด แต่ก็ยังไร้วี่แวว ซึ่งที่ผ่านมาก็ต้องบอกเลยว่า มีทั้งหนุ่มเล็กหนุ่มใหญ่เข้ามาวนเวียนอยู่รอบๆตัวแอฟ ทักษอร ซึ่งไม่ว่าจะเล่นละครกับคนไหนก็โดนจับจิ้นไปทุกราย แต่ทางด้านแอฟ ทักษอรก็ยังคงสถานะโสด ล่าสุดทางด้านแอฟ ทักษอรได้ออกมาโพสต์รูปในชุดสีขาวที่ต้องบอกเลยว่าดูสวยและแพงมากๆเลยทีเดียว แต่งานนี้ทำเอาหลายคนสะดุดกับเพลงที่แอฟ ทักษอรเลือกใช้ ชื่อเพลงว่ารู้กันแค่นี้ของโบกี้ไลออนซึ่งมีเนื้อเพลง มีใจความว่าเรื่องที่เราน่ะรู้กันแค่นี้รักเธอแต่มีเขาอยู่ แค่เฝ้าดูแต่พูดไม่ได้ความสัมพันธ์แบบรู้กันแค่นี้ พร้อมแคปชั่นทำท่าจุปาก ซึ่งงานนี้ต้องบอกเลยว่าทำเอาชาวเน็ตแห่เข้ามาคอมเมนต์อยากรู้กันเพียบ